ฮังนกกระจาบครับ แตะกอนเพิ่นว่าอยู่ใต้คางพระฤาษีพะนะว่า แตะกอนเพิ่นอยู่ใต้คางพระฤาษี เถียงกันวันนี้พระฤาษีรำคาญเลยไล่หนี <laughs> ก็เลยได้พากันมาอยู่จังซี่ล่ะพะนะว่า ฮ้างนะครับนกกระจอกบอเป็นลูกออกลูกบอแล้ว บางคนก็เอาไปประดับประดาครับประดับประดา ร้านอาหารร้านหยังเพิ่นก็ไปประดับประดาหลายเด้ ที่ผู้ใดซื้อนอที่เอาไปขาย <laughs> พูดแล้วครับ ฮังนกกระจาบ อืมฮังนกกระจอกกระจอกเฮ้ยกระจาบเนี่ยนะเนี่ยอืม ล้วนก็มีอยู่นี่ครับ อืม ฮังนก อืมอืม ฮัง หล่นโอ้เราก็เฮ็ดดีเด่นเนาะตัวที่ได้เอาใบอ้อยเฮ็ดมึง หอยตึงๆ นี่อันนี้สมบูรณ์ นกกระจาบ อืมเถียงกันดีหลายพระฤาษีก็เลยไล่ ไม่พากันได้มาเฮ็ดอยู่นำต้นไม้ ครับผมหลายอยู่ ฮ้างหมดแล้วล่ะฮ้างแล้ว จันทจร <laughs> เห็นบ่โอ้ หลายอยู่ครับอุ้ยมีหอดฮังต่อ พี่น้องครับ มีหอดฮังต่อบัดนี้ อืมเห็น ปาด พานพ่อไปเนี่ย พานพ่อไปนั่น เห็นบ่ครับพี่น้อง แม่งบักใหญ่เลยฮังต่อ โอ้ เดี๋ยวเพิ่นก็มาเอานั่น ฮังบักใหญ่เลย โอ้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 